เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่โด่งดังและ mass สุดๆใน TikTok ค่ะสำหรับเพลงพี่ชอบหนูที่สุดเลย จากพลเชษฐ์ featuring วาลิน กลายเป็นเพลงที่ถูกนำไป cover และแปลเป็นภาษาต่างๆ มากมายค่ะ แต่ล่าสุดก็เกิดดราม่าขึ้น เมื่อดาว TikTok ชาวฟิลิปปินส์รายหนึ่งค่ะ ได้นำเพลงนี้ไปแปลเป็นเวอร์ชันแต่ไม่ได้มีการให้เครดิตกับเจ้าของต้นฉบับแต่อย่างใดซ้ำยังนำเพลงเวอร์ชันที่เจ้าตัวร้องไปลงในสตรีมมิ่งอื่นๆ เช่น Spotify iTunes และ Melon แอปเพลงของเกาหลีใต้แบบไม่สนใจเรื่องลิขสิทธิ์อีกด้วย งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตชาวไทยร่วมกันแบนช่องของดาว TikTok คนดังกล่าว นอกจากนี้ยังส่งอีเมล ไปยังแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆ เพื่อรายงานความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น เนื่องจากมองว่าการเอาผลงานคนอื่นมาเป็นของตัวเองเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และยังเป็นเรื่องที่ไร้มารยาทอีกด้วย และอาจทำให้คนที่ไม่ได้ติดตาม หรือคนต่างชาติอาจจะเผลอคิดว่าเป็นเพลงต้นฉบับก็เป็นได้ค่ะ และล่าสุดพลเชษฐ์หรือพลได้เปิดเผยว่าตนทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว และกำลังดำเนินการตามกฎหมาย เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ